สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เริ่มต้นด้วยผลการประกบคู่ศึกยูโรปาลีกนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แมนยูเจอศึกหนักเหมือนกันนะครับ พบกับทางด้านเรอัลโซเซดัดนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งจากสเปนครับ เกมแรกนี่แมนยูต้องออกไปเยือนนะครับก็แหมดูแล้วหนทางก็เหนื่อยเหมือนกันนะนะครับแต่ว่านี่เป็นถ้วยที่แมนยูนี่ฝากความหวังเอาไว้มากที่สุดแล้วนะครับในการที่จะสามารถไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านี่ยังไงก็ต้องคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ แมนยูนี่เจอกับทางด้านเรอัลโซเซดัดนะครับถ้าผ่านโซเซดัดไปได้จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างทางด้านโอลิมปิกลียงกับ เอฟ ซี เอส บี ครับก็ คือถามว่าคู่นั้นกับเราเจอโซเซดัดนี่อะไรยากกว่าเนี่ยก็ต้องมองนะครับว่าเจอโซเซดัดเนี่ยค่อนข้างจะงานยากทีเดียวครับ นี่ถ้าผ่านสองทีมดังกล่าวได้นะครับรอบรองชนะเลิศนี่ก็ ดูนะครับว่าจะไปเจอใครครับมีทางด้านเฟเนบาเช่นะครับเฟเนบาเช่นี่เจอกับทางด้านกลาสโกแรงเจอร์สแล้วก็แอตเลติกครับเจอกับโรม่าโอ้โรม่าโรม่าน่ากลัวนะครับคือถ้าดูตรงนี้ดิด้านบนนี่ ทีมที่ดูแล้วมีโอกาสมากที่สุดนี่ อาจจะเป็นทางด้านโรม่าเอ้าไม่มองแอตเลติกเหรอเนี่ยดูฟอร์มของโรม่าในบอลถ้วยนี่ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะ คือด้านบนนี่มองว่าน่าจะเป็นทางด้านโรม่ากับเฟเนบาเช่นะนะครับในขณะที่รอบ quarter final นี่เราอาจจะเจอกับทางด้านโอลิมปิกลียงก็ได้ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็มีทางด้านวิกตอเรียเพเซนนี่เจอกับทางด้านลาซิโอนะครับโบโดกริมเจอกับโอลิมเปียกอสครับอาแจ็กซ์เจอกับทางด้านไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตอักมาเจอกับทางด้านฮอสเปอร์ หรือว่าเราจะมีโอกาสชนกับสเปอร์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับในรอบชิงชนะเลิศ ถ้วยนี้นี่ยังไงเขาก็ยังมองนะครับว่าแมนยูนี่ยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่ครับในการที่จะคว้าแชมป์รายการนี้คือจริงๆแล้วถ้าไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตไม่ขายโอมามามูสไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตนี่น่ากลัวมากๆครับแต่ว่าแหมตอนนี้ไม่มีมามูสแล้วนี่ ประสิทธิภาพในเกมรุกก็น่าที่จะลดลงมาบ้างแหละนะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่เกมแรกเตะกันวันที่หกนะครับเกมที่สองนี่เตะกันวันที่สิบสามมีนาครับรอบ quarter final นี่วันที่สิบกับสิบเจ็ดเมษายนครับรอบรองชนะเลิศวันที่หนึ่งกับวันที่แปดพฤษภาคมและรอบชิงชนะเลิศครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงยูโรปาลีกนี่เอาใกล้ๆก่อนละกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเดินทางไปที่สนามกูดิสันปาร์คครับไปเจอกับยอดทีมอย่างเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินโอ้ตอนนี้แมนยูเจอกับใครนี่ต้องบอกนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นเป็นยอดทีมด้วยกันทั้งนั้นนะครับไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้เรื่องจริงนะนะครับ สถิติก่อนหน้านี้ที่เจอกันมาสองร้อยสิบสี่ครั้งนี่แมนยูชนะเก้าสิบหกนะครับเอเวอร์ตันชนะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันไปนี่สี่สิบเจ็ดครั้งครับ แต่จะว่าไปแล้วแมนยูเจอกับทางด้านเอเวอร์ตันนี่หกครั้งหลังสุดที่ผ่านมานี่แมนยูชนะรวดเลยนะต้องบอกครับว่าฟอร์มนี่ขี่เอเวอร์ตันเยอะมากๆครับ เกมล่าสุดที่เจอกันไปนี่วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแมนยูนี่เอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นการคุมทีมของทางด้านรูเบนอมารินนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ผู้จัดการทีมของทางด้านเอเวอร์ตันคือเดวิดมอยส์ นี่เคยมาคุมแมนยูอยู่ช่วงสั้นๆนะครับประมาณสิบเดือนนะครับมาแทนที่ของทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในปี สองพันสิบสาม ครับก่อนที่จะโดนไล่ออกครับหลังจากนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าเดวิดมอยนี่รอล้างแค้นแมนยูอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ฟอร์มของเอเวอร์ตันช่วงหลังที่ผ่านมานี่น่ากลัวนะครับหกเกมหลังสุดนี่พวกเขาชนะสี่ครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองในขณะที่แมนยูนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยแมนยูชนะสองนะครับแพ้สามแล้วก็เสมอหนึ่งตอนนี้ทางด้านเอเวอร์ตันนี่อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับเหนือเรานะมีอยู่สามสิบคะแนนครับแมนยูอยู่อันดับที่สิบห้ามีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ใครชนะเกมนี้นี่พุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สิบสองนะครับ แมนยูดีก็ยังคงปัญหาเดิมๆนะครับนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็นักเตะดียังไม่สามารถที่จะเล่นเข้ากันกับระบบของรูเบนอมารินได้สักทีครับตรงนี้นี่ยังเป็นปัญหาหนักหนักอกหนักใจเลยทางด้านรูเบนอมารินนะครับไม่รู้จะแก้ยังไงครับ เจ้าตัวดีก็พยายามที่จะใช้แผนเดิมนี่แหละครับอยู่ตลอดเวลาแต่ว่านักเตะดีก็ยังไม่ทำความเข้าใจสักทีครับ แมนยูตอนนี้ก็บอกแล้วครับว่าแบบเป็นทีมพิการดีๆนี่เองครับตัวหลักๆไปหมดเลยนะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านคอบบี้ไมนูครับรวมถึงทางด้านอามัดเดียโลด้วย เสียตัวจริงของแมนยูนะครับคาดการณ์การนี้ก็มีทางด้านอังเดรโอนาน่านะครับแม็กควายเดอลิทนะครับแล้วก็เป็นทางด้านมัสรีในขณะที่ซ้ายขวาดีก็จะเป็นดอกูครับกับทางด้านดาโลตรงกลางครับจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสกับทางด้านคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยน่าน่าจะได้ลงเล่นแทนที่ของคาซิเมโร่นะครับแนวรุกครับก็จะใช้ทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับลาสมุสฮอยลุนแล้วก็ทางด้านกานาโช สื่อเมืองนอกมองยังไงครับเขามองว่าหมายถึงว่าว่าแมนยูนี่จะอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่นะครับเอเวอร์ตันนี่กำลังทำผลงานได้ดีมากๆแต่ เขาเชื่อกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถบุกมาคว้าชัยชนะเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้แบบบุดหวิดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ทำใจนะครับเขาบอกว่ายิงประตูกันไม่เยอะแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหมคือยิงได้ลูกหนึ่งนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าสุดยอดแล้วแต่ว่าต้องระวังนะครับว่ากองหลังนี่อย่าเสียประตูง่ายจนเกินไปครับไอ้ลูกยากๆนี่อย่าเล่นนะนะครับกลัวตรงนี้แหละไอโอนาน่าเนี่ยกลัวมากเลยนะครับแล้วก็แผงกองหลังด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าสบตากันอย่างเดียวไม่ได้นะนะครับแล้วลูกคาบเส้นคาบลูกคาบดอกเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบนี่เตะทิ้งดีกว่านะอย่าไปคืนหลังนะนะครับยิ่งคืนนี่ยิ่งจะแย่นะสำหรับทางด้านแมนยูครับก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับแต่สื่อเมืองนอกนี่เขามองนะว่าแมนยูมีโอกาสครับที่จะเก็บชัยชนะเหนือทางด้านทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันได้ครับ เรื่องข่าวข่าวการซื้อนักเตะของแมนยูนะครับล่าสุดครับมีรายงานข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะไปดึงเปาโลดิบาล่าครับศูนย์หน้าชาวอาร์เจนตินาเข้าสู่ทีมก็ได้เปาโลดิบาล่านี่แหมอันนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่ามีข่าวกับแมนยูกี่ครั้งแล้วนะนะครับเรียกว่าแทบจะทุกตลาดการซื้อขายเลยมั้งเนี่ยสำหรับนักเตะคนนี้ครับ แต่ว่าเปาโลดิบาล่านี่อายุไม่น้อยแล้วนะครับสามสิบเอ็ดปีเข้าไปแล้วนะเอ๊ะคุ้มไหมที่จะไปดึงมาจากทางด้านโรม่าครับ ตอนนั้นข่าวดีก็มีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีต้องการที่อยากจะได้ประสบการณ์ของเปาโลดิบาล่าแล้วอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้นักเตะที่มีอายุมากๆที่แมนยูไปดึงมานี่ก็สามารถจะช่วยเหลือทีมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสลาตันอิบราฮิโมวิชอย่างเงี้ยนะครับเอดิสันคาวานี่หรือแม้แต่คริสเตียโนโรนัลโดรอบสองครับก็สามารถที่จะช่วยเหลือแมนยูได้ แมนยูมองนะครับว่าเปาโลดิบาล่าก็น่าที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเล่นในระดับสูงมาก่อนนะครับคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาครับประสบความสำเร็จมากมาย แถมเปาโลดิบาล่านี่ก็เล่นใน ศูนย์หน้าหมายเลขเก้าก็ได้นะครับเก้าครึ่งก็ได้หรือสิบก็ได้ครับสำหรับทางด้านเปาโลดิบาล่าครับ แล้วที่สำคัญนะครับราคาในการย้ายทีมของเปาโลดิบาล่านี่ไม่แพงครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่ง option นะครับที่โผล่ขึ้นมาในเวลานี้ นอกจากนั้นนะครับสื่อในสเปนยังมีการรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะทุ่มเงินสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรครับในการที่จะไปดึงโรนัลด์อาราโฮนักเตะกองหลังชาวอุรุกวัยมาจากบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่มีข่าวกับแมนยูอยู่เรื่อยๆครับ ตามในข่าวระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมเงินหนึ่งร้อยล้านยูโรในการที่จะไปดึง โรนัลด์อาราโฮนักเตะกองหลังชาวอุรุกวัยของบาร์เซโลนานี่เข้าสู่ทีมครับพวกเขาเชื่อนะครับว่าบาร์เซโลนานี่น่าที่จะตอบรับข้อเสนอดังกล่าวเพราะว่าพวกเขามีปัญหาในเรื่องของฐานะทางด้านการเงินอยู่แล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ได้อาราโฮนี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นนักเตะกองหลังเซนเตอร์แบ็กระดับ world class แม้แต่ว่าช่วงหลังนี่เขาก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะนะกลัวว่าซื้อมาแล้วแมนยูจะใช้ไม่คุ้มสิครับ แต่อย่างแรกเลยคือต้องดูก่อนนะครับว่าเขายอมที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าแถมตอนนี้บาร์เซโลนาก็กำลังทำผลงานได้แบบสุดๆอยู่ด้วยนะครับลุ้นในการที่จะคว้าแชมป์ลาลิก้าด้วยนะครับแล้วก็ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมาอยู่กับแมนยูนี่ต้องบอกนะครับว่าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อะไรก็ตามนะครับเซอร์จิมนี่ก็ดูเหมือนว่าต้องการครับที่อยากจะได้นักเตะคนนี้ครับต้องการที่อยากจะมายกระดับกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะเริ่มทำใจแล้วนะครับว่าไอ้การไปเซ็นสัญญาคว้าแมตไทเดลิสมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ